สวัสดีครับ พบกับรายการ Dead Cell Gamer นะครับนะ หรือ DHG นั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับเราจะมาสอนการทำ Animation แบบง่ายๆนะครับ ในโปรแกรม Camtasia Studio นะครับ ซึ่งก็มีโปรแกรมเสริม 2 โปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็คือโปรแกรม Photoshop กับ Paint นะครับ Paint นี่โปรแกรมกากๆนะครับ แต่ว่า Photoshop นี้อาจจะหากันยากนิดนึงนะครับนะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้วาดตัวละครนะครับ วาดตัวละครมาเลย ขอวาดปากกาขาวนะครับเดี๋ยวเสียเวลาหมด โจะ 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 โจะนี่อย่างเท่อะ แล้วก็โชะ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  โชะโชะ โชะ โอเค อย่างนี้นะครับ เราก็สมมุติว่าเราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ ลงสี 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 ไม่ต้องเดาออก โอเค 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 ปิด แล้วก็ลงสี ลงสี ความจริงอาจจะไม่ต้องใช้โปรแกรม Paint นะครับ ถ้ามีโปรแกรมวาดที่ดีกว่านี้ก็ใช้ไปเลยครับ ลงสีนะครับ อ๋อใช่ครับ ลืมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้หาได้ง่ายเหมือนกันนะครับ โปรแกรม Photoscape นะครับ หรือว่าถ้าคำจริงเทพๆไม่ต้องใช้ Photoscape ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทีหลังนะครับ แล้วเราก็เซฟรูปภาพไปเลยนะครับ เซฟ ตั้งชื่อแล้วก็ตั้งไปนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราวาดมานะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ให้เรารีบตัดภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดภาพให้มันเล็กลงนะครับ ประมาณนี้แหละ ตัดภาพเลย น่าจะประมาณ ผิดอันนี่หว่า ไม่ใช่อันนี้ นั่นไงเฟลแล้ว ผิดดีลีทไปเลย ไม่เอา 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 เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยเดสก์ท็อปใหม่ดิ โอ้ย อยู่ไหน ก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มี รีเซ็ตใหม่ก็ได้ครับ Photoscape อาจจะ ยังไม่ได้เข้าสมองของไอ้เครื่องเนี่ยครับ เจอแล้ว ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ ที่ตัดภาพอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะความจริงขาไม่ต้องมีก็ได้นะครับเวลาทำแล้วมันยากมาก โอเคไม่เอาแล้วแหละ <laughs> เอาไปอย่างนี้อันเดิมนั่นแหละ เฟลเยอะนะครับโทษที ประมาณนี้นะครับบันทึกไปเลยครับ แล้วก็บันทึกเป็นจะเอาบันทึกอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ปิดไปเลย แล้วก็เข้า Photo นี่ครับ Photoshop CS อะไรก็ตามนะครับ นะแต่ว่าผมใช้ CS4 CS6 ก็น่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ไปที่เราทำมาไว้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ผิดก็ใช้ Ctrl Z เอานะครับ เราต้องตีรอบนี้นะครับ เพื่อเป็นการตัด background ออกนะครับ delete เห็นไหมครับ แล้วก็จะตัด background ออก หนาหาย <laughs> นะครับ เสร็จแล้วเราก็ save ไปเลยนะครับ save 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 แล้วก็ปิดนะครับ ปิดปิดปิดเข้าโปรแกรม Camtasia นะครับของผมใช้โปรแกรม Camtasia 8 นะครับ เสร็จแล้วก็แนะนำนะครับไปใช้ Camtasia 8แล้วให้เราลากรูปภาพนะครับ รูปภาพที่เราทำไปตะกี้เนี่ยนะครับ ลากมาเบลอไม่ต้องสนใจเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้มานะครับ เปลี่ยนภาพพื้นหลังหน่อยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะครับ เปลี่ยนเป็นสีนี้ไม่เอา น้ำเงินก็ได้ครับ แล้ววันนี้ทำ Animation แบบง่ายๆนะครับ ก็ ความจริงผมคิดว่าผมมี ตัวละครมากกว่านี้นะครับ ใน Paint Folder ไม่ใช่นี้ แต่ละตัวหน้าตาดีกันทั้งนั้นเห็นไหมครับโอ้โหอย่างเท่ใช่ไหมครับ <laughs> ดีอยู่แค่นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนแรกนะอยากให้ฉากนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ วิ่งมาโจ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 อย่างเงี้ยนะครับ เอายังไงดีครับ อ๋อ อย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่นี้นะครับ ถ้าสมมติใครบอกว่าตรงนี้มันลากยาวๆนะครับ ตอนแรกมันยังไม่มีนะครับ ตอนแรกมันจะมีแค่เนี้ยนะครับแค่นี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแค่เนี้ยนะครับ บางเรื่องบางคนนะครับ ให้กดที่ point ไม่ป่าแบบนี่นะครับอ่านอะไร Visual Property นะครับ แล้วก็มันอาจจะน้อยมันอาจจะน้อยมากนะครับ ให้เราลากตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เลือกไปตำแหน่งที่ต้องการนะครับ อยากให้มันจะเดินตอนไหนนะครับมาถึงเดินถึงตรงนี้ตอนไหนนะครับ ตอนแรกอาจจะให้อยู่ตรงนี้นะครับ Add Animation ไปนะครับ แล้วก็เดินให้เดินมาโจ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  แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วง่ายไหมครับ ดูนะครับ โจะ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  อย่างเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็จะให้มันเดินไปไหนก็ได้นะครับ สามารถยืดหดไอตัวนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ โจะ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  เนี่ย ก็ยืดหดได้นะครับ แงแต่ถ้ายืดให้มันยาวได้ ยาวมากนะครับ มันจะช้านะครับ เห็นไหมครับ แวบ จะช้าก็ดีครับ แต่ว่าบางอันจะช้ามาก แต่วันนี้จะเร็วครับ ไม่ได้เร็วแหละ แต่ว่าอันนี้มันติด อยากให้มันติดนะครับ เพราะมันว่าจะไม่มีเวลาเคลื่อนที่ ให้มันอยู่ปานกลางนะครับ แวบเห็นไหมครับ มันจะเร็วนะครับ โอเคนะครับ Animation นะครับ แล้วก็ อาจจะเอาตัวอะไรมาเสริมก็ได้นะครับ โจะโจะโจะก็ add animation เข้าไปนะครับ อย่างให้มาฝั่งนี้นะครับ ก็ให้มาชนกันแป้งแป้งอะไรก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเลข0นี่แหละ แล้วก็ add animation ตรงมาตรงนี้นะ โอเค ต่อไปก็อันนี้นะ ให้มันตรงกันนะ อย่างนี้นะ add animation นะ แล้วก็ให้เดินมาอะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ครับ เดินมา มันก็จะแปะ แปะ อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วอาจจะถามว่าวิธีใส่เสียงพูดลงไปทำไงนะครับ โอเคนะครับ เช่นเอาไอ้ตัวอะไรมาเนี่ยตัวนี้แล้วกันนะครับ อาจจะให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่พวกนี้ก็หายไปหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ตัวนี้มาพูดอะไรก็ได้นะครับ วิธีนะครับ ให้กดไปที่ voice narration นะครับ แล้วก็กด recording เลยนะครับ แล้วก็พูด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง มันจะมีให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ โจ๊ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรงกับที่เราจะให้พูดนะครับ เทคนิคนี้สามารถ เอ้ย อย่าเพิ่งดิ อย่า อะไรเนี่ย เป็นอย่างนี้เสีย cancel เอ้ย มาด้วย โอ้โห คนเก่งเขาก็มักโชคช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าทางบทมันจะเพี้ยนหมดเลยนะเนี่ย เออ ใช่เพี้ยน ไม่เอาตัวนี้ ฉันเอาตัวนี้ โอเคนะครับ อย่างที่พูดนะครับ ได้กด voice narration แล้วก็ record อัตโนมัติตรัมอะไรประมาณนี้นะครับ จดจดจด S S เราได้ไฟล์เสียงมานะครับ อ่ะ ลองดูครับ นะครับคนในคออัตรุมาตตรัม อะไรอย่างนี้นะครับ เสียงมันจะ สามารถบันทึกเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าก็จะไม่สามารถยืดได้นั่นเองนะครับเห็นว่าเห็นไหมครับ ยืดไม่ได้นะครับ เทคนิคนี้สามารถเอาไปใช้ในการซับแบบว่าพากย์ไทยหรืออะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับในการทำ Animation แบบกากๆก็มีแค่นี้นะครับนะ ถ้าอยากให้ดีก็ไปฝึกฝนกันมากนะครับสำหรับวันนี้ Dead Hell Gamer ขอฝากข้อคิดดีๆก็คือ บ๊ายบายครับ